บ่หาน
คันป้าลุงน่ะบ่หารเนาะ
โดย โดย
เออคันน้ำน้องนมตัวเองน่ะไป
ไป
เอ่อไปคือเพิ่นให้ให้ตลอดอยู่บ่
ให้
ให้เนาะ
โดย
อืมให้ซ้ำเพิ่นให้แหละเนาะอืมเฮ็ดได้จะให้ได้ไปขอเรื่อยก็บ่ได้เด้ให้เพิ่นมีครอบครัวแหละเนาะ
โดย
หาเองนำเด้เนาะอืม
บ่หา
เคยบ่เพิ่นไปขอเพิ่นบ่ให้นะ
เคย
เคยมา
โดย
ฮะ
เจ้าเห็นได้ได้บัดนี้
เขาว่าก็ยาก
กินใช้ละบาท
คือซื้อเมียกิน
ซื้อหมี่กิน
โดย
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะวันนี้ก็อยู่ที่บ้านบ่าวยำคือเก่าพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องบ่าวยำเราอยู่อยู่บ่ห่วยเห็นหยังเด้บาทนี่นี่แหละพี่น้องเตียงเพิ่นก็ได้ว้าลงมาลงมาสิมานั่งอยู่เตียงนี่โอ้บ่าวยำเพิ่นอยู่ทั้งเตียงพี่น้อง สบายดีเด้อ
สวัสดี
หน่อยนางปิดน้ำมาปิดน้ำมาตามอ๋ออ๋อยำมาแต่หาคุดบ่
โดย
อ๋อ ได้หลายบ่
ได้หลาย
ได้หลายเติบอยู่
โดย
อ๋อกินข้าวกับหยังมานี่นะ
หล่อ
กินข้าวกับแมงจะรอ
โดย
อืมเห็นอะไรกิน แกงครัวทอด
ครัว
อ๋อครัวกินพี่น้องเอ้ยมีไผในเข้ามาวันนี้นะ
บ่มี
ยังบ่มีบ่
โดย
เห็นแต่เบาเวียงนี่แหละเนาะ
โดย
อ๋อ เพราะว่าเจ้าก็หามาพี่น้อง นี่แหละ ทางบ่าวย้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ อยู่ แบบนี้บ่หนาวบ่
บ่
มื้ออื่นไปช่วยเวียกเพิ่นอยู่บ่เพิ่นเฮ็ดบุญ
ไปซอย
ไปช่วยเพิ่นเด้อเนาะ
โดย
ยันว่าบ่ได้ไปเฮ็ดหยังช่วยเพิ่นส่วนหลาย
ซื้อกิน
ไปเฮ็ดกิน
โดย
อ๋อ เพิ่นเฮ็ดบุญนี่เพิ่นเอาหยังให้กินขัวแบ่บ่
บ่ งัว
จักโต
งานไปบอกว่าซั่นหั้นนะ
สอง
โอ้
มากับบ่าวจ่อยเพิ่นนำแน่มื้อนี้ก็ได้เอาสบายด
สบายด
สวัสดี
สบายดีสบายดีเนาะ
ี โดย
โอ้ยน้องยำเนาะ
โดย
น้องยำน้องยำเนาะ
ให้หมอจิตถาม
เออ
ถามว่าหมอจิต
ให้ข้อยถามบ่
แมน
คนก็สิตกเลยเนาะจะว่าสิได้ลองเฮือนน้องยำจักแลนี่เนาะคนบ่พาบ่น้องยำ
บ่
บ่พาบ่
โดย
เออเออเป็นจังไดกินข้าวกับหยังมื้อนี่
จิรอ
กินกับแมงจีรอ
โดย
โอ้เป็นจังไดทางทีมงานผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นชดช่วยอ่า ในเรื่องข้าวเรื่องน้ำมีแล้วบ่
อืม
เรื่องหม้อได้ซั่น
มีมัน
บ่หม้อก็มีเบิดแล้วเนาะ
โดย
อืมอ่าเด้อพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกเนาะสิได้ขึ้นไปอยู่เฮือนน้องยำแท้ได้มื้อนี้เบิ่งคักแล้ว
โดย
แมน
อืมมาอีกรอบนี้เพิ่นมีเตียงเนาะบัดนี้อ่ามีเตียงให้นั่ง FC เพิ่นก็คอมเมนต์กันก็มาอยู่เนาะหากในเรื่องว่าไปหาคุจิรอนนี่ไปซุมื้อบ่
โดย
ไปซุมื้อเนาะอ่าไปซุมื้อน้องยำนี่ เคยไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสในไกลที่สุด
บ่ได้ไปบ่เคยไป
บ่เพราะว่าทาง FC เพิ่นก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วบ่จ่อย
โอ
เนาะบ่ได้ไป้เฮ็ดเวียกไสบ่ว่าซั่นหั้นนะอ่าเรื่องเรื่องเฮ็ดเวียกนี่ไกลที่สุดนี่บ่ได้ไปเนาะ
โดย
มีแต่ไปหาของอ่าธรรมชาตินำบ้านนำเมืองเราซื่อๆแม่นบ่
โดย
อืมแต่มื้อนี้น่ะทางทางบ่จิตสิมาถามเนาะเพราะว่าได้โพสต์ลงไปเนาะหาทาง Facebook นำแหน่ทาง YouTube นำแหน่เนาะอยากให้มาถามเบิ่งว่าอ่าอ่าอยากไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางอื่นอยู่บ่
บ่บ่ทันไป
บ่หันไป
โดย
อ๋อเพราะว่าอันนี้คือมีคนถามมาได้เอื้อยเอื้อยฮักนี่ก็แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอื้อยก็เอื้อยอยู่บ้านเดียวกันหั้นแหละหนึ่งคือเอาเพิ่นเห็นอยู่คนเดียวเด้บ่จ่อยเอ้ยเนาะ
โดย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 
อ่าเพิ่นเห็นอยู่คนเดียวว่า เออพ่อแม่ก็บ่มีแม่นบ่
โดย
อืมเว้าบ่ช่างลางเทื่อลางทีเพิ่นว่า อยากไปอ่าให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำ
แมน
อ่าบ่เว้าบ่ช่างลางเทื่อบางทีอาจจะได้ลูกได้เมียเพิ่นก็สิแต่งให้บาดนี้ขอเพียงว่าเออเนาะ
เจ้าไปเฮ็ดเวียกนำเพิ่นบ่
เออเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
บ่ทันไป
บ่หารซั้นใดเนาะ
เราบ่หาร
ก็ก็บ่จิตสิมาถามแบบนี้น่ะหนึ่งคือเพิ่นได้ฟังเบิ่งเรื่องราวน่ะเพิ่นสงสารน้องเนาะ
โดย
เพิ่นสงสาร
อืมๆ
อ่าเนื่องจากว่าญาติพี่น้องเนาะอ่าพ่อแม่พ่อแม่ก็บ่มี และเพิ่นก็เลยว่าฝากความมาถามว่าเลาสิมาอยู่นำบ่บ่จิตเอ้ยว่าซั่นถามไถ่เบิ่งเลาแหน่ว่าซั่นอ่าเรื่องเวียกเรื่องงานก็คันว่าเลามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สิให้เลาเฮ็ดนำเรือนนำชานนี่แหละหั้นนะ
อืม
เอออ่าเราใหญ่โตเรารู้จักความอ่าเรื่องลูกเรื่องเมียก็สิแต่งให้ของนับถือเรามาเป็นลูกเป็นเต้ามาเป็นน้องเป็นนุ่มแบบนี้เนาะ
อื ม
อืม
ไปบ่บ่ยำ
ไปบ่
อ่านไป
บ่หานไปว่าซั่นน่ะ
ไม่แต่บ่หาแน่เดียวบ่ยำ
มีแต่บ่หานนั่นแหละเนี่ยบ่เพิ่นเว้าน่ะคนบ่ออกจากบ้านบ่เห็นลานแดนไกลเพิ่นว่า
แม่น
อ่าคนบ่ไปหาเรียนฮ้บ่มีความรู้เนาะ
แม่
โดย
อ่ามันสิเป็นแนวนั้นไดแต่ว่าทางเจ้าก็บ่กล้าไปเนาะ
โดย
อ่าบ่กล้าไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะคันว่าบ่กล้าก็สิเว้านำทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ได้ไกลดอกอยู่แถวเซโนเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแถวบ้านๆเฮานี่แหละก็เพิ่นก็ถามว่านั่นบ่เพิ่นก็เอ่อพอมีแนวเฮ็ดแนวทำเนาะ
แม่น แม่นพอมีแนวให้เฮ็ด
อ่า อ่าพอมีแนวให้เฮ็ดใครกว่าเฮาอยู่ล้าๆว่าซั่นน่ะนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางน้องเพิ่นบัดอ่าบ่
บ่ บ่กล้า
บ่กล้าเนาะอ่าบ่กล้าไปอ่า
แนวใดก็บ่กล้าบ่ว่ายำ
โดย
เออสิได้ลูกได้เมียนำหมู่อยู่บ่แบบนี้เนาะอ่า
บัดผู้สาวได้กล้าบ่
ไปนำหมู่เฮาติกา
เอ้
ไปนะโม
ผู้เดียวหันมาหานแหละ
อ่า
ไปนะโมนะกล้าผู้เดียวบ่หาน
โดย
เออเฮ้ย
ใช้ได้ยินข่าวว่าผู้สาวอยากให้ถูหลังให้แม่นบ่
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นแนวใดคือบ่ไปถูให้
เฮ้ยสาวว่าสิใช้ให้ไปถู
ยะ ถามเราก็
บ่แม่นไปจอบเบิ่งเขาอาบน้ำบ่
แม่นบ่ว่าจำ
โดย
ว้าย
โดยแล้วว่าซั่นเนาะเอ้ย
แล้วเขาเอิ้น
บ่เจ้าอาบน้ำอยู่พุ่นบ่
โดย
หาเอาบ่ของทางบ้านเพิ่นอาบน้ำกันบ่
แม่แม่นอาบน้ำรวม
อาบน้ำรวมเนาะ
ของรวม
โดย
เจ้าก็ไป
บ่แม่นว่าไปจอบดอก
เออเจ้าก็ไปช่วงจังหวะใหม่แหน่เนาะสิไปช่วงอันน่ะผู้สาวไปอาบน้ำมันก็บ่ดีแหล้วบัดนั้นเนาะเขาก็เอิ้นใส่ซะแหล้วเนาะว่าแต่ให้เขาย้านเขาบ่ย้านเด้เนาะ
แม่นเฮ็ดแนวใดเขาเอิ้นใช่แล้วเจ้าก็ได้
โอ้ยมาหานเขาแล้วเนาะ
ปบเลยบ่
โดย
ว่านะเนาะพี่น้อง <laughs> เฮ้ยเนาะอันนี้คือบ้านเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเพิ่นมีบ่อนอาบน้ำรวมแหน่เนาะอันนี้ก็เฮาก็บ่ติบ่ว่า
แม่นเขาบ่มีห้องน้ำ
บ่มีห้องน้ำห้องใน ส่วนพื้นที่นี่ก็บ่แม่นที่ของตัวเองครับนี่แม่นบ่
โดย
อ๋อบ่แม่นพื้นที่ของตัวเอง นี่แหละจุดประสงค์ของบ่จิตมื้อนี้ก็ได้อ่ามาถามพร้อมกันกับทางบ่จ่อยก่อนว่าเพราะว่ามีเด้อเขาบ่าวลงทางเฟซก็มีเขาเจ้าทักมาอยู่ทางเวียงก็มีอยู่เวียงจันทน์พุ่นน่ะโอ้มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะอ่าปัดกวาดเรือนชานนี่แหละว่าซั่น อ่าผู้เพิ่นอยากให้อ่าผู้เพิ่นฮักเพิ่นแพงซะ
แม่น
อ่าผู้เพิ่นสงสารผู้เพิ่นอยากให้ให้ให้ชีวิตดีขึ้นกว่าเก่าหั้นนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยู่แถวเซโนนี่แถวแถวบ้านบ้านบ่จิตนี่ก็ก็คนรู้จักหั้นแหละพี่น้องก็เป็นอันน่ะนับถือเพิ่นเป็นเอื้อยหั้นแหละอ่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็มีธุรกิจเฮ็ดอ่านำเรือนนำชานนั่นแหละอ่าพวก
โอ้คนก็ขี่แถวนี้หรอก
ฮะ
คนขี่
เออบ่แม่นตัวเองบ่
บ่
เออบ่
เล็กน้อยพุ่น
อีกหน่อยบ่
แถวนี้ โดย
ฝนตกได้อล่ะบ่จ่อยเราบ่ขึ้นเทิงเรือนบ่
ไปขึ้นเฮือนไป
ไปขึ้นเทิงเรือนไปรู้สึกว่ามันฝนตกแบบนี้มันก็บ่คักเด้นี่เนาะนั่งคุยกันแบบนี้
ตากฝนบ่
ตากฝนเนาะโอ้นี่เด้เรือนชานด้านเป็นไปขึ้นบ่
ขึ้นขึ้นขึ้นการจันนะ
มาข่อยขึ้นก่อนข่อยขึ้นก่อนเด้อ
อืม
โอ้ยเนาะนี่เด้พี่น้องโอ้ยเป็นชานด้านเป็นเฮาขึ้นหลายคนสิบ่ฮักบ่นี่บ่ฮักซ้ำติอ่าขออนุญาตเด้อ โอ้ เออเออคืออยู่ได้แบบนี้ได้เนาะ
คือแน่ดิบ่ได้ตากฝน
อ่าคือแน่ คือแน่แล้วพี่น้องเอ้ยฮ่าใช้จะมีเบอร์อยู่บ่
บ่
จะบ่ไดินโทรศัพท์บ่
โดย
บ่มีบ่
มีโทรศัพท์
โอ้บ่มีโทรศัพท์เห็นว่าเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเว้าบ่ช่างจังซี่ที่โอกาสหน้าบัดเข้ามา ไปหาคุจิโร่บ่ได้เนาะบ่พ้อเพิ่นอ่ายังว่าเอออ่าโทรบอกเพิ่นหั้นน่ะก็บ่มีเนาะอ่าหาซื้อข้าวกินก็ทั้งยากแล้วติ
โดย
โอ้นี่แหละเนาะบ่อนอยู่บ่อนเซา FC เพิ่นก็ยังว่าแม่นแท้บ่บ่จิตเอ้ยว่าซั่นแม่นเฮือนเราอีดีบ่ล่ะว่าเรามาอยู่อีดีบ่ล่ะว่าซั่นแต่ว่ามาอยู่มาอยู่จักปีแล้วบ่เจ้า
ได้ปีหนึ่ง
ได้ปีหนึ่งแล้วเนาะ
โดย
อืมนี่ส่งเสื้อใหม่ได้นี่เนาะ
โดยหาก็ซื้อใหม่
เออ หาก็ซื้อใหม่ผู้ใดไปซื้อให้ซื้อเองบ่
โดย
เออเออเนาะ
ได้จังเสื้อใหม่
ได้เสื้อใหม่ว่าซั่นเรื่องในเรื่องเงินคำนี่คือเป็นไดฮู้อยู่บ่รู้จักใช้อยู่บ่
โดย
อ๋อเห็นว่าซั่นดอกอ่านี่ว่าบ่จักใช้เนาะ
แม่น
อืม
ใบ50นี่ได้จักได้จักใบแล้ว50,000น่ะฮะ
อืม
รู้จักอยู่บ่โอ้ว่า
บ่จักอันนี้เนาะ
เราบ่ค่อยรู้จักปานใด
อ่าเงินล้านนี่จักอยู่แล้วบ่
โดย
จักอยู่เนาะนับเนาะ
โดย
อ๋อบ่คือเห็นทางทีมงานเราว่าเราบ่ค่อยรู้รู้ปานใดว่าซั่นน่ะนะพี่น้องเอ้ยเนาะแม่นอยู่ดอกระวังยันระวังยันแบบว่าเออเราใช้จ่ายเนาะ
แม่นแม่น
เราใช้จ่ายเอ่อเวลาอ่า ไปหั้นไปนี่เนาะ
โดย
อ่าหมู่คู่เพิ่นบ่ได้ให้หมู่คู่ซื้อให้แล้วว่า
บ่
เอาไว้ใครนี่เด้คันเป็นอันนั้นเนาะ
ซื้อเอาเอง
ซื้อเองซื้อเองเนาะให้ทางด้านเพิ่นอ่าเอาให้ทอนให้เงินก็ได้ให้มันเหลือก็ได้เนาะ
โดย
อืม
อืมเด้ไม่แป้นก็ได้โอ้ยเนาะพุ่นสำหรับพี่ได้นี่ เจ็บหลังได้นี่บ่เจ็บหลังบ่
เจ็บ
เจ็บได้เนาะ
โดย
มีแต่สาดบ่ปูนะ
โดย
โอ้มีแต่สาดปู มีผ้าห่มกับอันน่ะมุ้งเนาะบัดนี้
โดย
ผ้าห่มบ่ได้ขาดแล้วว่ามุ้งอะ
ยัง
อ่าภายในก็บ่มียุงเนาะ
พร้อมเนี่ยก็ซื้อใหม่เด้นี่
อืม ซื้อใหม่ติ
โดย
ไปซื้อเอง
โดย
ไปเฮ็ดได้ไดไปตลาดบ่
โดยรอกินกอก
อืม ตลาดเกียงกอก
โดย
ขี่รถผู้ใดไปบาด
หมู
เอาหมูพาไป
โดย
อืม
จ้างเท่าไรขี่รถเขานะ
แสนหนึ่ง
จ้างแสนหนึ่งเนาะ โอ้ยอ่าเอาเอาใส่จะได้ใส่ค่าน้ำมันน้ำมันหมูพาไปแน่เนาะ
แมน
อืมคือว่าแต่พี่น้องเอ้ยเนาะหากหากไปไปอยู่มื้อนี้คุณจิรอนะ
โดย
ไปซุมื้อ
ไปส่ง
อืมช่วงเช้าที่ช่วงเช้านี่ไป
โดย
อ่าช่วงกินข้าวเที่ยงบ่
เที่ยงละมาบ่
เที่ยงมาบ่
เตียงมา
อื
อืมเที่ยงแล้วสิมาช่วงเช้านะบ่พอแล้วคันมาแต่เช้านะ
ม เอาซั่นมีแต่เบิดเท่านั้นแหละซั่นเด้อเนาะอ่าจุดประสงค์มื้อนี้ก็อยากมาถามไถ่เรื่องแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็บ่ติเลาเนาะเราบ่เคยไปอ่าไกลจากบ้านจากเมืองเนาะ
โดย
อืมอ่าพ่อแม่แต่ยังน้อยแม่นบ่พ่อเสีย
โดย
พ่อกับแม่เสียแต่เขายังน้อยพู้นอืมมีแต่ใหญ่นำบ้านนำเมืองไป
โดย
อ๋อหาขอข้าวกินบ่แต่คราวตะกี้
โดยหาขอน้ำน้องนี่แหละ
อืม อืม
น้ำน้องน้ำนุ่ง
น้องๆน้ำนมเนาะนำคนรู้จักเนาะ
โดย
อืมอ่า
บัดป้าลุงได้เจ้าเคยไปขอน้ำเพันกินอยู่ป่
บ่อาหาร
บ่หาน
คันป้าลุงนำบ่หารเนาะ
โดย โดย
อ่าคันนำน้องนมตัวเองน่ะไป
ไป
เอ่อไปคือเพิ่นให้ให้ตลอดอยู่บ่
ให้
ให้เนาะ
โดย
อืมให้ซ้ำเพิ่นให้แหละเนาะอืมเฮ็ดได้ซะให้หลายไปขอเรื่อยก็บ่ได้เด้ให้เพิ่นมีครอบครัวแหละเนาะ
โดยเขาหา
หาเองนำเด้เนาะอืม
เคยบ่เพิ่นไปขอเพิ่นบ่ให้นะ
เคย
เคยมา
โดย
ฮะ
เจ้าเห็นได้ได้บัดนี้
เขาว่าก็ยาก
กินใช้ละบาด
เคยซื้อเมียกิน
ซื้อหมี่กิน
โดย
อืม
บัดบ่มีเงินได้จ้ะ
นอนแหละมีอะไร
นอน
มีเงินนอนเนาะบ่จักความเฮ็ดว่าซั่นห่วยเนาะ
โดย
ท้องบ่ห้องเหรอบ่
ห้องแล้วเนาะนอนจนบ่หลับเลย
อื ม
มีแต่เฮ็ดจั่งใดซั้นเนาะสำคัญหลักๆเลยก็พยายามหั้นแหละเนาะ
โดย
เอ่อเราต้องพยายามสู้หั้นแหละอ่ายิ่งบ่มีแนวกินเราไปขอหมู่หมู่บ่ให้เราเราบัดแฮ่งมานอนแฮ่งกระติกบัดนี้ไผสิหาให้เรากินบัดนี้เนาะเราต้องเราต้องพยายามเด้อบัดนี้เด้อเนาะพยายามอ่าอ่าเฮ็ดหาเนาะหาตุนไว้เนาะหาตุนไว้อืม
โดย โดย
หาเด็กไว้เออคือช่วงนี้เป็นช่วงมีจิโร่ก็อ่าพอเด็กเขาก็เด็กไปเนาะอืมแต่ว่าอยู่ในบ้านนี่ก็เราเราไปได้เข้าอยู่ในบ้านนี่แหละวะ
โดย
อ๋อใครอยู่เนาะยังว่ามีผู้เพิ่นมีข้าวมีน้ำแน่อืมอืมให้บ่จ่อย
หึ
ถามเพิ่นว่าในใดบาทนี่
ถามแล้วแหล้วพาไปแล้วแหละเจ้า
เนาะ เอ อแต่ว่าข้าวนี่คือ อันนี้บ่อันนี้ข้าวบ่นี่
โดย
อืมป้านี่เลยแม่นบ่
โดย
อ๋อบ่ย้านคนลักเอาบ่ล่ะ
บ่เคยดอกบ่มีไผรัก
บ่เคยมีไผลักติ
โดย
อืมอ่าอยู่ซี่ไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอาศัยที่ดินเพิ่นไปก่อนอ่าทั้งอันนี้เพิ่นก็บอกให้ไปอยู่บนใหม่อยู่บ่
โดย เขาซื้อแล้วดินมันอยู่
เขาเจ้าซื้อแล้วแม่นบ่
โดย
อ๋อทางเจ้าของที่เพิ่นมาบอกอยู่ติ
โดย เมื่อวานนี้ไปบอก
เมื่อวานนี้เพิ่นมาบอก
โดย
เพิ่นว่าแนวใด
เขาออกได้เขาขายแล้วดินนั้น
เอานี่เลยได้ไหม
โดย
เพิ่นบอกซี้เลย
โดย
โอ้สำไรสำไรนี่เนาะอ่า
ไรเลยเขาบอกเมื่อวานนี่ติ
โดย
โอ้ย
เป็นจั่งใดครับ
แต่เก่าคือเขาบอกว่าแบบนั้นฉัน
เขายังบ่ทันได้ขาย อันนี้
อืม
คนอยู่บ้านเหนือเพิ่นซื้อดิน
บ่เอ้าสมมุติว่าเพิ่นมาเฮ็ดเด้ซะเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานอยู่นี่เจ้าสิไปอยู่ไสล่ะบัดเจ้าสิไปหาปลุกกระต๊อบอยู่ไสบัด
คิดบ่ออกคือกันแหล้ว
คิดบ่ออกเนาะ
ยังคิดบ่ออก
อื
ยังบ่ฮู้
ม โอ้ย
อย่าบอกว่าไปนอนน้ำใจหัวใจขอกอีก
เนาะพอแฮงแล้วแบบนี้เนาะ
เราเคยนอนอยู่แล้วว่า
เคย
ฮันนี่
ใจหัว
เออ
จังว่าแฮะ
เอาไม่ตองได้มุงเอาแม่นบ่
โดย
ฮันนี่
ไปนอนอยู่ไสอยู่ป่าพู้น
ในบ้านนี่แหล้วนอนแบบนี้
เว้าไปเนาะ
ถามเราก็รับประวัติแล้วนอน
นอนไปติ
โดย
อืมตูบตีบเนาะ
บ่ได้ตูบแล้วนอนได้หัวแล้วแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดไปเลยติ
เออ
หาไปตองมุ้งก็นอนเลย
แม่น
เออเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดมื้อใดซะนี่
ว่าสิหามื้อนั่นแหละ
เพิ่นว่าจั่งใด
โดย
โอ้ยพี่น้องเด้อเนาะ
บ่ยำสิบ่ได้อยู่ในนี้อีกแล้ว
สิบ่ได้อยู่แล้วคันเป็นอันนี้ สิไปนอนอยู่แจใดก็บอกในเด้อเนาะเออ อ่า
คิด คิดไว้แล้วว่าว่าจะไปอยู่ชนใดบัดนี้
คิดว่าออกแล้ว
มันคิดบ่ออกบ่
คิด
โดย
อืม
จำเป็นเลยเนาะต้องไปคันเขาให้ไปก็ต้องไป
โดย
มันบ่มีทางไปได้เด้นี่ไปอยู่ดินเพิ่นเพิ่นก็ให้เด้นี่จะหน่อยนี่มันเป็นดินเขาเจ้าเบิดแล้วแถวนี้เนาะอ่าเป็นดินเขาเจ้าเบิดแล้ว อืมสิถูกใจได้ได้พี่น้องเอ้ยถูกไล่หนี้ได้ได้จะหน่อยนี่มีแต่โอ้ยเนาะ
บ่อยากคิดภาพที่
อืมอืมทางตันเนี่ยนี่เนาะ
โดย
บ่จักความสิเฮ็ดบัด
อืม บางเทื่อจะนอนบ่หลับเฮา
คิดอยู่เนาะ
โดย
จนนอนบ่หลับว่าซั่น
อืม
สิอวยหน้าไปหาญาติพี่น้องสิอวยหน้าไปทางหาคือว่าแหละพ่อแม่ก็บ่มีแหละจักสิปรึกษาผู้ใด
บ่มีทางออกทางเข้า
อ่าบ่มีทางออกทางเข้าแล้ว จนเท่าเพิ่นไล่เพิ่นได้บาดนี้เนาะ
โดย
เฮ็ดแนวใดซะเฮือนหลัง
มาแล้ว
ม้าง
โดย
ม้างม้างนี่สิไปอันน่ะอ่าขออยู่นำเขาเจ้าใหม่บัดนี้เนาะ
โดย
ขอไปมื้อหน้าแหน่แต่ว่า ตอนนี้บ่จักตอนนี้เนาะ
โดย
อ่าแต่ในความคิดนี่ว่าสิขออยู่เนาะ
คิดว่าออก โดย
ต้องขออย่างเดียวเด้มันบ่มีเด้เด้จ้ะพี่น้อง
อืม
อืม
เราคิดบ่ออกเลย
อืมมันบ่มีบ่อนอยู่เด้เด้สิอาศัยจักสิเฮ็ดแบบใดเนาะคือว่ามีเสาแน่นี่แม่นบ่
โดยซื้อ
สิมาเฮ็ดหยัง
เฮ็ดเรือนนั่นแหละ
ว่าสิปลูกอยู่นี่เด้อ
โดย
อ่าเขาเจ้าเป็นน้ำเอาเสามานี่บ่จักแหละเนาะ
แม่นบ่บ่ยาม
เออย้านแม่นเอาเสามานี่แล้ว
อย่าเอาเสาจะน้อยเว้าเฮ้ยมันสิปลูกเรือนเนาะ
เออเอาอีดีเด้เนาะ
แม่นนะฮะ
สิเอาเสามาเอาคันน้อยซำนี้บ่เป็นหยังก็เด้อสิปลูกขึ้นอยู่ดีปัญหาอ่านผู้สาเหตุแล้วบ่บัดนี้เนาะ
เสร็จบ่ยามเฮ็ดในได้บาทนี่
เสายังเสาไม่จิกอ่อน
โดย
อืม
ซื้อมาแล้วบ่มีบ่อนปลูก
จื้อมาแล้วบ่มีบ่อนปลุกบ้านแล้วบัดนี้เนาะกันว่าบ่ซื้อเสามาจะว่าเพิ่นบ่ไล่บ่จ้ะ
จักแล้ว
เออ
อย่ามันหักมัน
เดี๋ยวมันหักแล้วเนาะ
โดย
เอาเงินมาใช้ซื่อๆนี่
เงินเขาให้
อ๋อเงินไปให้จื้ออยู่บ่
โดย
ไผจื้อให้เปล่าหยังอุ๊ย
เจวิ
แม่นบ่แม่น
คุณป้าวิอืม
ปาวิเนาะอ๋อทางเจ้าแม่นบ่แม่อ๋อฮ่า
แม่นทางข่อยนะ
อืมเนาะทางน้องเพิ่นก็คิดว่าเห็น พอมีเงินแน่เนาะอ่าพอมีเงินแน่อยากเก็บอ่าบ่อยากเก็บไว้ซะว่าได้ก็ได้
แม่น ซื้อของไว้
เอออยากซื้อของไว้เนาะแต่พอซื้อของมาบัดคือว่าแหน่เพิ่นให้ออกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าของดินเขาเห็นชื่อของชื่อไม้เขาอะไรเอ้า
อะไรนี่เนาะหกหกทีเพิ่นได้เนาะ
อืม
หกทีเพิ่นอ่าเฮ็ดคักเฮ็ดแน่เอ่อในความเป็นจริงไอ้ดินตอนนี้น่ะเราบ่จำเป็นต้องเฮ็ดคักเนาะบ่ต้องเฮ็ดคัก
แม่น
อ่าเดี๋ยวในใดก็เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องได้เราต้องได้ม้าง ดินวัง เฮ้ยเฮ็ดได้ได้บาดคิดหนักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
คิดหนักคิดหนักมีเตอร์เนาะอ่าทางมืออ่าทางบ่จิตเองก็ได้
แม่น
มีแต่มื้อหน้าเด้อ
โดย
อ่าคันสิได้เข้ามาอีกก็เดี๋ยวสิเข้ามาอีกเนาะ
โดย
อ่าหากช่วงช่วงเที่ยงเจ้าอยู่เนาะ
โดย
ช่วงเช้าน่ะเจ้าบ่อยู่เรือนอ่าไปหาขุดจิโร่หาเครื่องของธรรมชาติมาขายแหมสู้ๆเด้ออดทนสู้ๆฉันเพิ่นมาได้อีกมื้อนี้ก็ขอเพิ่นอยู่ก่อนได้แล้วเฮ้ยเนาะ
แม่น
อ่าอยู่ก่อนเชียวเดียวซ้ำซะเชียวซ้ำซะหาเงินหาคำได้เด้อบอกเพิ่นแนวนี้เนาะอืมเอาบ่มีทางไปแล้วเชียวเด้สภาพเพิ่นชาลานแป้นเพิ่นก็ได้พี่น้องไอ้นี่เด้
มันก็โคมโคมเจ้าว่านั่นนะ
ฮ่า
โดย
อืม
อืม
มีโคมมาหนึงเราก็ได้เนาะอืม
เข้าเรือครึ่งหนึง
อืม ไปซะบ่จอยค่อยลงได้ไดเนาะลงคือกันบ่
ไป อืม สบายดีบ่ยำ
สวัสดี
เอาซะอ่าสบายดีสบายดีบ่าวยำบ่าว
และเฮือนเพิ่นก็ได้พี่น้องแล้วเพิ่นก็สิไล่หนีแล้วพี่น้องเนาะบ่เราก็บ่จักทางออกทางเข้าบัดนี้บ่จักฮอดทางไปบัดนี้พี่น้อง เขาสิไล่หนีบ่จักทางอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิอยู่ไสบัดนี้อืมโอเค พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะทางบ่เจ้าขอจบคลิปไว้ก่อน ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเอ้ย。